ฝั่งทางนี้อีกมุมหนึ่งครับเป็นแนวสวนครับ ร้านอาหารในสวนนู่นนะ โอ้โหปลาเยอะมาก เนี่ย
ปีใหม่เด้อ
ป้าบุญคาเฟ่ครับ ปลาคาร์ฟเยอะมากแล้วก็จะมีที่นั่งกินเนี่ยเขาเดินกันไปได้เนี่ย เนี่ยเดินไปได้เนี่ย โอ้ยปลาครับ มีเด็กมาให้อาหารปลา ป้าบุญคาเฟ่เป็นสวน เป็นสวนอาหารครับสวนอาหาร นี่ครับสวนอาหาร สวนอาหาร เปิดกันหมดเลยครับไปทางนู้นยาวไปถึงนู่นเลย นะครับตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่ง ก็จะมีสวนนี่ครับ อันนี้เป็นแนวสวนครับ มีสองแนวเมื่อกี้เป็นแนว ลำธารนี่แนวสวนนี่ครับเจอไดโนเสาร์ตัวนึง ไดโนเสาร์ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกครับ บรรยากาศยามค่ำคืน สวนอาหารป้าบุญครับ มาตรงนี้ก็จะเป็น ตรงน้ำตกนี่ครับ มีน้ำตกไหลขึ้นนี่ครับ เป็นแนวธรรมชาติธรรมชาติ ครับน่า ชิวๆเลย มันเป็นทางเข้าครับ เนี่ยครับเข้ามาก็จะเจอสวนสัตว์ ตัวนี้คือ ลิง ลิงมาโมเสส มีลิง มีลิง อันนั้นก็เป็นซุ้มไก่งวง อะไรครับ ผมพาเดินดูไม่รอบนะครับ อันนี้คือบรรยากาศกลางคืนนะครับ กลางวันจะสวยกว่านี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีสวนสัตว์พร้อมกับเป็นร้านอาหารไปในตัวครับ นู่นยาวถึงนู่นเลย เหมาะสำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้องครับ ทานอาหาร อร่อย อาหารก็ถือว่าอร่อยครับ ราคาก็ ราคาปกติของร้านอาหารนะครับ ไปดูในคลิปที่ผ่านมาครับ มีเมนูให้ดูอยู่ มีห้องน้ำ บริการเป็นจุดๆ ห้องน้ำก็สะอาดมาก สะอาดสะอ้าน อ่า ไปทางครับ โอ้ ปลา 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 นี่ครับ เขาให้อาหารมันก็จะมาอย่างเงี้ย นี่เดินมานี่ เนี่ย เนี่ยเดินมานี่ อ่า เนี่ยตัวนู้นมีน้ำตก เออน้ำตก
แล้วปีใหม่พายายแดงมาถ่ายรูป
โอ้มาถ่ายรูปยังไงอ่ะมันก็ต้องมากินของเขา
ก็มากินนะแล้วก็มาถ่ายรูปด้วย
แต่มาถ่ายอย่างเดียวเขาก็ไม่ว่า <laughs> ดูแล้ว นี่ครับตัวนี้เป็นน้ำตกครับน้ำตก มืดเลยครับสวยงาม ปลาคาร์ฟ เยอะมาก ฮะ ป้าบุญคาเฟ่บางละมุง แยกกระทิงลาย แยกกระทิงลาย ทางออกติดกับถนน กระทิงลายพัทยาครับบางละมุงครับ ออก จากมอเตอร์เวย์มาก็ ออกเส้นบางละมุงนะครับออกช่องทางเส้นบางละมุง มีทางเข้า โน่นครับทางขึ้นไปตรงนู้นก็ ไประยอง ออกไประยองครับ ไปกรุงเทพแหลมฉบัง ไประยอง ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ ไปสัตหีบ อู่ตะเภาได้ครับ นี่เข้ามาตรงสวนสัตว์นี่ก็จะมี นี่ครับมีไดโนเสาร์ เป็นสัญลักษณ์ signature อะไร